มาต่อ episode สองกันนะครับผม หลังจากที่ผม weathering นะครับ หรือว่า repaint เจ้าด้ามของมีดเล่มนี้ไปแล้วนะครับ ใน episode ก่อนหน้านี้ใน อี พี ก่อนหน้านี้ พี่ๆก็จะเห็นว่าด้ามเขาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเลย สีที่ติดอยู่บริเวณด้ามนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเปื้อนๆ อยู่บริเวณในร่องหรือว่าในซอกหลืบนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีดเนี่ยดูโทรมเก่าขึ้นเยอะเลย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมา repaint นะครับ โดยจำลองเลียนแบบหยดเลือด แล้วก็คราบสกปรกที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น splash หรือเป็น drip นะครับ หยดลงบนด้าม ซึ่งการทำแบบนั้นก็จำเป็นจะต้องใช้สีชนิดพิเศษนะครับ แล้วก็เลือกมาใช้งาน ตัวด้ามเนี่ยหลังจากที่ผม repaint หรือ weathering ไปแล้วนะครับ ผมจะปล่อยให้แห้งประมาณ สามถึงสี่ วัน เพราะว่าสีที่ผมเลือกใช้มันเป็นสี oil base นะครับ oil color แบบนี้ มันก็จะค่อนข้างที่จะแห้งช้ามากนะครับ แล้วเวลาแห้งแล้วเนี่ยก็มันอาจจะมีความเหนอะเหนียวอยู่นะ ก็เลยจำเป็นจะต้องปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นก็ค่อยมานำมา repaint อีกทีหนึ่ง ในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าสีที่จะใช้ paint ลงบนด้ามนี้นะครับ ก่อนจะเสร็จเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้อะไรแล้วใช้งานยังไงครับ มาดูกันเลย อันดับแรกคงต้องแนะนำก่อนนะครับ ว่าจริงๆสี paint เนี่ยเราสามารถใช้สียี่ห้ออื่นก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีประสบการณ์ใช้งานสียี่ห้อนี้อยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะครับ แล้วก็คุ้นเคยคุ้นชินกับประสิทธิภาพคุณภาพของมันนะครับ ซึ่งที่นำมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็น Tamiya Color Acrylic Paint นะครับ ซึ่งก็จะมีด้วยกันหลากหลายโทนสีหลากหลายแบบเลย เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าผมใช้สีอะไรในการ paint บ้างนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น Tamiya Acrylic Paint Mini นะครับ อันนี้เป็นขวดขนาดเล็กนะ จริงๆสมัยก่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าขวดมันเท่านี้หรือเปล่านะ เมื่อสัก ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยมีสีทามิยาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าก็โดนเพื่อนยืมไปแล้วไม่คืนนะ หายหมดเลย สุดท้ายก็ผมต้องซื้อมาใช้ใหม่ แล้วก็ส่วนตัวตอนนี้ผมก็มีสีทามิยาอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าขวดนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายเฉดสีด้วยกันนะครับ สีทามิยาวันนี้จะมาแนะนำมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับ ประเภทแรกก็คือ acrylic paint นะครับ นี่นะครับ โดยขวดเขาจะเป็นฝากลมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กลมๆอย่างนี้ ขนาดบรรจุของเขาก็จะเป็น สิบ มิลลิลิตรนะนะครับ ส่วนรหัสชื่อสีก็ดูบริเวณตรงด้านบนตรงนี้นะครับ โดยอันนี้จะเป็น เอ็กซ์ สิบเก้า ก็จะเป็นรหัสชื่อสีคือ Smoke นะครับ ส่วน X ยี่สิบเจ็ด ก็เป็น Clear Red ก็คือเป็นแดงใสกับเป็นดำใสนั่นเองนะครับผม ก็ชื่อสีกับชื่อรหัสเนี่ยต้องไปดูนะครับ X เนี่ยจะเป็นสีเงานะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีก อันนี้เป็น เอ็กซ์ เอฟ ก็คือเป็นสีด้านนะ ง่ายๆจำง่ายๆครับ Flat ก็คือ F นะครับ X ก็คือแบบเหมือน extra shine อะไรเงี้ย ถ้าเป็น X ก็คือเงา ถ้าเป็น F เอ็กซ์ เอฟ ก็คือด้าน รหัสก็เป็น flat clear นะครับ ถ้าเป็น clear เฉยๆ จะเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบสอง นะครับ ก็มีด้วยกันหลายแบบเลย นี่พวกนี้จะเป็นสีใสๆหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นอีกประเภทหนึ่งซึ่งผมยังไม่เคยใช้งานนะ แต่ว่าเท่าที่อ่านดูข้อมูลอันนี้เหมาะกับการใช้พ่นนะครับ ใช้ทาได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าใช้พ่นก็ดีกว่าด้วยนะ ก็จะบอกว่าเป็น แอล พี หกสิบเจ็ด L คือน่าจะเป็น lacquer นะครับ ส่วน P คือ paint นะครับ lacquer paint รหัส หกสิบเจ็ด ก็เป็นสี smoke เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสีเชื้อ lacquer ต้องใช้ lacquer ผสมนะครับ อันนี้จะต่างกันใช้น้ำไม่ได้ใช้ enamel ไม่ได้แยกไปเลยเหมาะกับการใช้พ่นทาก็ได้นะ อันนี้ก็สั่งมาลองดู ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของสี enamel paint นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมีขนาดขวดที่เล็กกว่านะ จะสังเกตได้เลยว่าขวดจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมฝากลมเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง enamel paint เองเนี่ยก็จะระบุไว้ข้างหน้าตรงนี้เลยว่าเป็น Tamiya Color enamel paint นะครับ enamel คือเหมือนสีทาเล็บนะครับ ก็ใช้น้ำมันผสม enamel นะครับในการทำละลาย ซึ่ง X ต่างๆก็จะเป็นสีเงานะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอฟ ก็จะเป็นสีด้าน จำเหมือนกันเลย คือ Clear Red ก็ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ ชื่อเดียวกันเลยแต่ว่า base มันคนละ base กัน ลองหยิบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นอะคริลิกละลายน้ำได้ ตัวนี้เป็น enamel ละลายน้ำไม่ได้นะครับ ขวดก็จะต่างกันโดยอันนี้จะจุแค่ สิบ มิลลิลิตรมั้ง อันนี้ สิบมิลลิลิตร นะครับ แต่ตัวนี้มัน Made in Japan นะทำญี่ปุ่น ผมไม่แน่ใจว่าความจุมันกี่ มิล เนาะ เพราะว่าเขาติดฉลากทับไปหมดเลยนะครับ ก็ขวดก็จะเล็กๆกว่าเนาะ อ๋อ สิบมิลลิลิตร เหมือนกัน สิบมิลลิลิตร นะครับ net ส่วนอันนี้ก็เป็น สิบมิลลิลิตร เหมือนกัน คือขวดขนาดต่างกันนะนะครับ แต่ว่าความจุปริมาตรเท่ากันเลยนะครับ สามสิบสาม flow ons นะครับ สิบมิลลิลิตร เท่ากัน ความจุเท่ากัน แต่ขวดขนาดต่างกัน หน้าตาไม่เหมือนกันเนาะ สรุปคือ enamel จะเป็นขวดเหลี่ยมฝากลมเล็ก อะคริลิกจะเป็นขวดกลมฝากลมใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็แลกเกอร์ก็จะคล้ายๆกับตัวที่เป็นอะคริลิกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะบอกว่าเรียกเป็น lacquer paint นะครับ ก็คือฉลากไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน สอง ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวทำละลายนะครับ เป็น thinner ทำให้บางลงเนาะ เอ็กซ์ ยี่สิบ ตัวนี้เป็น enamel paint นะครับ ก็คือใช้กับ enamel ที่เป็นขวดแบบนี้นั่นเอง จะเป็นไซส์เล็กนะครับ จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด เอ เป็น acrylic thinner นะครับ ใช้กับตัว ฝากลมแบบนี้ใช้ทำละลายให้มันจางบางลงสำหรับพ่นนะครับ ซึ่งผมก็สั่งมาเผื่อจำเป็นจะต้องใช้งานเจ้าสองตัวนี้นะครับ ใช้ล้างพู่กันใช้ล้างสีรวมถึงใช้ทำละลายด้วย ใสๆแบบนี้เลยนะ นี่เป็นน้ำมันอันนี้เป็นน้ำนะครับ ก็ไม่ใช่น้ำเปล่าแต่เป็นอะคริลิกของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเตรียมพื้นผิวแล้วเดี๋ยวมา paint กันให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ ผมเตรียมหน้างานพร้อมแล้วเนาะ อุปกรณ์เพิ่มเติมที่ต้องใช้งานนะครับ ก็จะมีถาดผสมสี ผมใช้เป็นเซรามิกหรือ porcelain นะ เพราะเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย มีช้อนแบนๆนะครับสำหรับเกลี่ยสี คือลองกลิ้งสีดูในช้อนแบบนี้ คือใช้แล้วทิ้งนะครับ ก็คือไม่เอาไปกินกับอาหารแล้วเป็นช้อนไอศครีมนะครับ แล้วก็จะมีแท่งสำหรับคนสีนะ ด้านนี้จะเหมือนที่ตัก เขี่ยขี้หูเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นก้านแบนๆใช้กับสำหรับการคนสีในขวด หรือว่าจะเป็นการตักเนื้อสีขึ้นมานะครับ ซึ่งไม่มีก็ได้ใช้ก้นพู่กันก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแยกไว้ แล้วก็จะเป็นพู่กันขนาดเล็ก ตั้งแต่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สอง แล้วแต่ความถนัดนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นี่จะเป็น เอ่อ Renaissance Master Art อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะบอกเป็น Artist Acrylic Brush นะครับ เป็นแปรงสำหรับอะคริลิกสำหรับ dip สี ถ้ามีอีกก็คือจะเป็นหลอดดูดนะครับ หรือจะเป็น syringe สำหรับ เป็นเข็มฉีดยานะครับ ดูดสีก็ได้ ซึ่งก็จะสะดวก สีที่ผมจะใช้ paint นะครับ ผมเลือกเป็นอะคริลิกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันล้าง มันล้างน้ำง่ายนะครับ แล้วก็ มันมีเนื้อสีที่ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งที่เลือกเป็นอะคริลิก เพราะว่าเวลา paint ลงไปบนด้ามแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้น้ำยาเช็ดมีด ประเภททำความสะอาดพวกคราบกาวพวกนี้โอกาสที่สีจะหลุดลอกล่อนเนี่ยน้อยนะครับ เพราะว่าอะคริลิกเองมันต้องแห้งแล้วแห้งเลยนะ ต้องเช็ดกับ acrylic cleaner เท่านั้น แต่ถ้าใช้ enamel โอกาสที่จะละลาย เพราะว่าน้ำยาเช็ดพวก blue cleanser อะไรพวกนี้มันอาจจะมีนะครับ ก็เลยแยกไว้ โอเค ขั้นตอนแรกก็คือ เอาสีออกมานะครับ แล้วลอง paint ดูนะครับ ซึ่งผมจะ ใช้ ตัวตักสีก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะใช้สีแดงนะ เพราะว่าแดงเนี่ยมันเป็นสีที่เหมือนเลือดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ก่อนจะใช้งานก็เขย่าก่อนนะครับ เขย่าเลย ไม่ต้องกังวล เพราะว่าสีอาจจะตกตะกอนแม้ว่าจะเป็นเคลียร์ก็ตาม แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามีความใสแดงๆแบบนี้ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันแดงพอที่จะเหมือนเลือดหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องผสมสีไหมนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ซึ่งถ้าลองดูก็เป็นแดงที่ ค่อนข้างจะสดนะครับ แดงสดๆเลย จริงๆอาจจะไม่ต้องผสมหรือต้องผสมก็ได้เนาะ ลองแตะแตะป้ายป้ายดูนะครับ แต้มแต้มดู เออ ก็ดูคล้ายๆเลือดอยู่นะ นะครับ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามัน สดไปนะครับ วิธีที่จะทำให้มันดู เหมือนเลือดกว่านี้ก็คือผสมสี smoke เข้าไปนะครับ ก็คือเป็นสี สีดำๆนี่นะครับ ลงไปด้วยนะครับ ก็ต้องหยดลงบนถาด แล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้พู่กันจิ้มจิ้มแล้วลอง paint ดูนะครับ ดูว่ามันจะให้ผลลัพธ์ลักษณะไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาบอกเทคนิคด้วยว่า อ๋อ paint แบบนี้แล้วมันจะได้ผลแบบไหนนะครับผม นี่ก็จะเป็นเหมือนรอยเปื้อน ตามนี้เลย เดี๋ยวคอยค่อยๆทำดูทีละนิด อะคริลิกเองเนี่ยเขาจะมีความหนืดตึงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาเปิดใช้งานเนี่ยให้ระวังนะ อย่าเปิดทิ้งไว้นานนะครับ ไม่นั้นมันจะแห้ง จับตัวเป็นฟิล์มนะครับ กลิ่นของทามิยาก็ยัง มีกลิ่นพอสมควรนะครับ ผมจะลอง ป้ายป้ายปาดปาดดูแบบ random ก่อนนะครับ มันอาจจะบางดูไม่เหมือนเลือดซะทีเดียว เพราะว่าสีมันอ่อนนะ ก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันดูเป็นเลือดมาก ก็ใช้วิธีหยดลงไปนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการแต้มสีก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมา ปรับ ลักษณะ pattern ให้มันดูคล้ายๆกับคราบเลือดมากขึ้น อาจจะมีการแต้มสีดำปนลงไปนะครับ สี smoke นะครับ ให้สีแดงเนี่ยมันดู หมองคล้ำขึ้นนะครับ ดูแบบไม่ตั้งใจเหมือนคราบเลือดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าผมจะ paint ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละนิดทีละนิด มันอยู่ที่ทักษะการ paint แล้วว่าเป็นยังไงครับ โอเคนะครับ ผมก็ paint มาได้ประมาณหนึ่งละ สีมันอาจจะดูสดไปหน่อยเนาะ แต่ผมจะมีวิธีเกลี่ยนะครับ แล้วสังเกตดูว่าตรงบริเวณฝาเนี่ยมันจะเริ่มแห้งแล้ว นะครับ ถ้าไม่อยากจะเทสีออกมาก็ใช้วิธี เอาฝาครอบไว้นะครับ แล้วก็เวลา paint เนี่ยผมพยายามจะใช้ พู่กันจิ้มๆนะให้มันกระจาย แล้วเดี๋ยวจะมีวิธีเกลี่ยให้มันดู เหมือนกับรอยเปื้อนนะครับ มากกว่ามากกว่าการใช้แปรง ปาดไปแบบนี้นะ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ วิธีก็คือผมจะใช้มือ นะครับ จับไปเลยนะครับ คือกำไปเลย ให้มันเหมือนกับ เวลามีเลือดติดที่มือเราแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ พยายามจะกำไปให้มัน บางส่วนมันจะมีส่วนที่มันติดแน่น บางส่วนก็เป็นส่วนที่ติดน้อยนะครับ ตาม ลักษณะของ pattern ก็คือเหมือนมือเราเห็นไหม เหมือนเลือดมากเลยนะครับ เวลาโดนถุงมือสีดำเนี่ย แล้วสีมันหมาดๆอยู่เนี่ย โอกาสที่สีมันจะติดตามถุงมือของเราออกมาก็ยังมีนะครับ แล้วก็การกำแบบนี้ก็ทำให้บางส่วนเนี่ยมันจางลง บางส่วนก็ยังคงเข้มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นการ random นะครับ ลวดลายที่เกิดขึ้น ตรงไหนรู้สึกว่าน้อยไปยังไม่พอใจก็สามารถจะ paint rework ได้ตรงนั้นซ้ำๆได้นะครับ paint ให้มันมีเป็นแอ่งเปียกๆแบบเนี้ยเยอะๆขึ้น แต่ตรงไหนที่มันบางๆ ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันถูก นิ้วหรือว่าถุงมือเนี่ยดูดซับไป สังเกตด้านที่ paint แล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเนาะกับด้านที่ยังไม่ paint เนี่ย feeling ต่างกันเยอะมากนะครับ โดยด้านนี้จะเห็นเลยว่า ด้ามเขาจะมีลักษณะเป็น คราบแดงๆติดเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ขนาดผมยังไม่ผสมสีดำนะ เพราะผมรู้สึกว่าทามิยาเองเนื้อสีเขาเยอะนะครับ แล้วก็ แดงของเขาไม่ได้แดงแป๊ดนะครับ แดงสดนั่นแหละ แต่พอมาเจอกับสีน้ำตาลของ ด้ามแล้วเขียวที่ผม paint ไปแล้วมันก็เลยทำให้ดู คล้ายเลือดมากๆนะครับ รู้สึกไปซะด้วยซ้ำว่ามันเยอะไปไหมผมก็จะ ปิดฝาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเขย่า ขวดอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมต้องการจะเอาสีมาอยู่ที่บริเวณด้านบนนะครับ เพราะใช้จากฝาด้านบนเท่านั้นนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ จิ้มอีก ใช้พู่กันแต้มๆแบบนี้ แล้วก็แต้มไปเลยนะ ตรงไหนอยากให้มันมีเลือดเยอะๆก็แต้มไป จะเป็นการลากแปรงการจิ้ม แบบนี้ก็ได้นะ รู้สึกว่าบางทีสีแดงอาจจะเยอะไปซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ลวดลายที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นตาม การกระจายของสีที่อยู่ที่มือเรานะ เวลาเราลอง paint แบบนี้นะครับ จิ้มจิ้ม พี่ๆจะเห็นว่าสีค่อนข้างที่จะ สดแล้วก็เข้มมากๆนะ บางส่วนก็จะจางๆก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราไม่ได้ต้องการให้มันสดมากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแบบนี้สมมติว่าถ้ามันสดไปผมก็ กำนะครับ ให้ถุงมือเนี่ยมันเป็นตัวกระจาย pattern เนี่ยมันเป็นการ random นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังนะครับ ว่ามันจะต้องออกสวยเหมือนกันทุกเล่ม บางเล่มก็อาจจะ เหียกก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่เนาะ นะครับ ตรงไหนก็อยากจะให้มันมีเพิ่มก็ ปาดลงไปแล้วไม่ต้องขยำก็ได้ให้มันติดเยอะๆนะครับ แบบนี้ ด้านนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่ะผมก็จะทำ ด้านนี้เหมือนกันนะ ลอง work ด้านนี้บ้าง ใช้สีไม่ได้เยอะเลยนะ น้อยมากนะครับ แต่ก็ จะต้องใช้จินตนาการพอสมควรเนาะว่ามันจะ กระจายยังไงไหลจากตรงไหนไปตรงไหนนะครับ คือถ้าบางคนอยากได้เป็นจุดนะครับ ผมไม่ได้หยดเป็นจุดเนาะผมจะใช้วิธีแบบ เหมือนเป็นปื้นๆมากกว่านะ ตรงนี้ผมอยากให้ดูเหมือนกับมือเปื้อนนะครับ เราก็มาจับมันนะครับ แต่บางคนอยากให้มันเป็นจุดก็ใช้วิธี drip ก็คืออาจจะใช้แปรงสีฟันนะครับ ผสม ทินเนอร์ลงไปในสีนี้เยอะๆเลย แล้วก็เอาแปรงสีฟันมาดีดให้มันเป็นสะเก็ดนะครับ เป็นละอองเลือด แต่ผมอยากให้มันเป็นคราบเวลาจับ ก็เลยไม่ได้ใช้วิธีหยด drip นะครับ หรือว่าจะใช้ syringe นะครับ ไอเข็มฉีดยานะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ มันก็อาจจะแบบดูตั้งใจไปหน่อย หรือว่าดูแบบ อาจจะดูสกปรกดูเละเทะมากไปหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ คนที่เรา ไม่ใช่คนแล้วแต่คนนะครับที่ต้องการจะทำให้มันออกมาเป็นลักษณะไหนอ่ะก็ ทำตามความต้องการของตัวเองได้เลยนะครับผม อย่างส่วนที่เป็นแบนๆตรงนี้ผมต้องการให้มันติดเยอะๆผมก็ เพ้นไปเยอะๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ใช้วิธีที่ผมบอกแหละคือกำนะครับเอามือกำให้มัน ติดออกมาเยอะๆเลยนะครับหน้าตาของ ไอ้บริเวณที่โดนเพ้นมันก็จะไม่เข้ม แบบนี้นะครับไม่ติดแน่นแบบนี้แล้วนะครับก็มานะครับมือนี้มันนั่นแล้วเนาะนะครับด้านนี้กำแล้วนะผมจะลอง กำอย่างนี้บ้างครับ แดงอาจจะเยอะไปซะด้วยซ้ำนะครับไม่เป็นไรถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแดงมันเยอะไปเราก็ rework ใหม่ได้นะครับด้วยการใช้สี weathering ทับอีกนะครับ นี่ก็จะไม่ได้เป็นแบบเหมือนกับ คราบหยดๆอะไรซะทีเดียวบางทีแบบอยากจะให้มันเป็น splash ก็ใช้แปรงจุ่มสีแล้วดีด แต่ผมอยากให้มันเป็น ปื้นๆนะครับมากกว่าเหมือนแบบเปื้อนเลือดจริงๆเห็นไหมเพราะจริงๆคือเวลามือเปื้อนเลือดเวลาไปจับเนี่ย มันก็จะมีความเหนึบหนึบอย่างเงี้ยติดอยู่แล้วนะครับนี่ในร่องก็เห็นว่ามันจะเป็นวาวๆแบบเนี้ยผมก็จะทิ้งมาเลยเพราะมันเหมือนกับเลือดที่ขังอยู่ข้างในนะครับ แดงเขียวเป็นอะไรที่ สยองเสียวจริงๆนะครับโอเค ด้านนี้เพ้นไปแล้วนะครับมาด้านนี้บ้างด้านนี้เพ้นไปน้อยหน่อย ผมก็ accent ให้หน่อยนะครับบริเวณด้านบน แล้วก็ตรงส่วนที่มันเป็นขังๆข้างในตรงนี้ก็ใส่ให้อีกเยอะๆเลยนะครับจะได้รู้สึกว่ามันฉ่ำๆนะผมก็เพ้นลงไปในนี้นะครับในร่อง บางคนอาจจะมองว่าแดงเยอะไปหน่อยนะครับน้อยกว่านี้มันจะสวยก็แล้วแต่ชอบแต่ผมชอบแบบ ฉ่ำๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ พอมันได้ที่ปุ๊บก็กำเลยนะครับเอามือกดก็ได้ บีบบีบกำกำเนี่ยเดี๋ยวมันก็เริ่มเลอะนะครับจากตรงนี้ไปเลอะตรงนั้นจากตรงนั้นมาเลอะตรงนี้ มันก็จะเข้าที่ของมันเองนะครับนี่เพ้นเพ้นไป เนี่ยตรงนี้ก็วาวาว จิ้มจิ้มวาวาวไป ส่วนตรงไหนที่รู้สึกว่าสดไปเนี่ยก็สามารถจะใช้สีสโมกนะครับซ้ำลงไปได้ด้วยนะครับผม ดูสกปรกดีเนาะนะครับแต่ก็ดู เท่ดีนะครับตรงนี้ รู้สึกว่าดูตั้งใจไปนิดนึงก็ป้ายมันหน่อยนะครับอย่าให้มันอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ ใช้มือแตบดับแตบดับมันออกนะครับ ส่วนที่เริ่มแห้งก็จะเริ่มเซ็ตตัวนะครับแล้วก็ มีดเองก็จะดูมี มิติมากขึ้นนะครับดูสยองขวัญ มากขึ้นกว่าเดิม รอบรูนี้อยากจะให้มันมีแดงๆอีกก็ใส่ไป ฉ่ำๆเลยนะครับ นี่แบบนี้ หลังจากที่แห้งแล้วเนี่ยถ้าพี่ๆต้องการจะทำเพิ่มก็ทำได้นะครับ เพราะว่า บริเวณของด้ามเนี่ยเราสามารถที่จะแรนดอมลายอะไรยังไงแบบไหนได้หมดเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ความชื่นชอบ เดี๋ยวรอแห้งแล้วเดี๋ยวแกะสกอตเทปออก ทับหน้าแล้วมาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ ขอบคุณมาก ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าชอบ อี พี นี้กันก็ อย่าลืมกดไลค์กันก็ได้ อุ้ยเลอะเลอะสี นะครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.